วันนี้ สิบห้า พฤษภาคม ที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานี ได้มีกลุ่มผู้ขับรถบรรทุกกว่า ห้าสิบ คน พร้อมรถบรรทุกดินกว่า ยี่สิบ คัน ได้รวมตัวร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในกรณีที่ตำรวจเลือกปฏิบัติปรับรถบรรทุกคันละ ห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท รถของนายไม่จับ อ้าง นายสั่งลุย จากนั้นก็รอยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อมานายชัยพล ทิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางมารับหนังสือกับกลุ่มผู้ขับรถบรรทุกแทน นายอดิศร อนันตริยทรัพย์ ตัวแทนกลุ่มเปิดเผยว่า พวกเราประกอบกิจการรถบรรทุก สิบ ล้อ โดยบรรทุกดินในเขตอำเภอเมืองอุดรธานี ถูกตำรวจเมืองอุดรธานีจับกุมหลายครั้ง มาตั้งด่านในเส้นทางรถบรรทุกวิ่งแทบทุกวัน นอกจากนี้ยังมีตำรวจสายสืบนอกเครื่องแบบไปจับรถบรรทุกถึงหน้างาน สอบถามตำรวจที่มาจับกุมทุกชุด ได้ความว่านายสั่งมา ปัจจุบันมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของเมืองอุดรธานี ได้ประกอบอาชีพรับเหมาถมที่ และมีรถบรรทุกสิบล้ออยู่หลายคัน ตำรวจก็เห็น แต่รถบรรทุกดังกล่าวไม่ถูกจับกุมแม้แต่ครั้งเดียว แถมยังบอกอีกว่า เพราะเป็นรถของนายไม่จับกุมผู้กระทำผิดซึ่งหน้าแถมยังอำนวยความสะดวกให้กับเขากระทำผิดเสียอีก นายชัยพลทิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า แนวทางการช่วยเหลือบรรดากลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุก โดยจะเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดมาจากอะไรบ้าง แล้วร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหาให้กับทุกฝ่ายที่ได้รับความเดือดร้อน คำจันทร์แสนลาวันรายงาน